มาสวัสดีจ้าพี่น้อง มากราบสวัสดีกันเช้านี้มาเมืองพูนพ่อขึ้นเทิงหลังคาอีกคือเก่า เห็นบ่ กำลังหอยตอนแล่นตอนแล่นอยู่พุ่น เทิงหลังคา บ้างพ่อนได้แล้วพี่น้องมื้อวานทั้งฟ้าทั้งไอ้ฝนฝนบ่มี มีแต่ฟ้ามันแห้ง ย่านลมเพิ่นก็เลยพากันลงซะก่อน นี่ มื้อนี้ก็เลยม้างอีก ม้างอีกให้มันแล้ว เนาะ นี่เฮาก็มาเมืองบรรยากาศอันนี้เพิ่นก็ กำลังไถนาพี่น้อง ยามมื้อเช้า รถไถเพิ่น ไถกลับนาดินเขาเจ้า มาเมืองเฮาก็มากินข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวยามมื้อเช้า มากินข้าว สำหรับมื้อนี้น้องบีได้ โอ้ยจะแม่นนั่งสูงเนาะ คือบ่ลงแน่นั่น เอายังง่วงหาเสย นี่ กับตากับยายพี่น้อง
บ่กินบ่ต้อง
ปั่นกินกับไก่แล้ว หนึ่งปลา มื้อนี้ได้หนึ่งปลาได้ปิ้งไก่น้อยมาให้เด็กน้อยพี่น้อง น้องบีหนึ่งปลาแล้วก็ตำบักทั่ว
ต้องขอไปให้ได้
ปลาคอแม่บอกเอามาสองติ๊บคือเอามาติ๊บเดียว
ปลาบ่ได้แพ้ขี้โพนมัน
มา
ที่สั่งภูเขาก่อน
บ่บ่ไปเอาดอก ที่เดียวก็พอ
ตำบักทั่วพี่น้องกินกับหนึ่งปลา อันนั้นเป็นส้มไข่ขี้ปลาบ่หรือไข่พอ
ขี่
ขี้ปลา
ขี่กับไข่เนี่ยปนกัน
จะออก ขมๆจังหน่อย จะออกขมๆ ว่าสิซักผ้าเป็นจั่งใดบุคือเป็นครึมๆบุมื้อนี้ ไม่กินข้าวพี่น้องจักหน่อยแม่แฮ่งสิเข้ามา เราเอาติ๊บข้าวไปพ่อก่อนเพราะว่าพ่อต้องกินข้าวไปเฮ็ดงาน คือจั่งน้องบีทายมื้อแล้วเรากำลังหม้างเรือนเขาเจ้าอยู่ เดี๋ยวแม่เอาควายเข้าแล้วก็สิเข้ามากินข้าวในบ้าน บ่ให้เอาออกไปว่าซั่นมื้อนี้ กินข้าวกินข้าว หึ เขาเจ้าไถนา เสียงรถไถ ยามนี้ก็ หว่านข้าวหว่านน้ำก็ไปหลายเติบแล้วล่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็ไถก็ไถก็หว่านกัน บรรยากาศ เสียงรถไถดังบึนบึนบึนหน้าไผก็ได้ ป๊าดยอดบักขามอ่อนแหม ต้มไก่ ต้มไก่มะขามอ่อน ฮะ โอ้ยมันก็สูงโพดพุ่นน่ะ ขนาดเอาลงไปปั๊มลงไปอีกก็ได้แตกขึ้นมาอีกแล้ว อืม
มันถึงมุ่งหลังข้างแล้ว
อืม
คนข้าง
มื้อนี้เด็กน้อยหยุดโรงเรียนพี่น้อง ยายเรามักนึ่งปลา
ใคร
พ่อใหญ่กำลังบีไข่ให้กัน ซุมื้อก็กินแล้วพูนแล้วก็เข้าไปเล่นในวัดมันร้อนพี่น้องเราบ่มีหม้องสินั่งเล่น มันร้อนแล้วตาเราก็เลยเข้าไปวัด ไปเล่นอยู่วัดเราก็ไปอ่านหนังสือเรา
อาโคมาอีกแล้ว
ปล่อยมันอย่าไปยุ่งนำมัน
อืมอืมน่าสาว
เมื่อช่วงบ่ายเที่ยมาลูดอูดเอามาอีกฝน ฝนฟ้าอากาศ มากินข้าวนำกันพี่น้อง นึ่งปลาตำบักทั่ว
แม่ได้หยังไปกินละบี
บ่ทันได้หยังเดี๋ยวเราก็เข้ามา เราไปอุ่นกับข้าวให้พ่ออยู่
อืม
โอ้ยแต่มากลัวว่ามีน้ำ
ใส่น้ำหลายบ่ได้มันสิเค็มมันบ่แม่นปลาแดกต้ม
ก็แต่
แม่นมันมันปลาแดกของเจ้าของ มันบ่ได้ต้ม ใส่หลายก็เค็ม มันปลาแดกมันบ่ทันได้ปรุงแหมพี่น้อง ปลาแดกต้มเป็นขวดแม่เราเอาไปตำบักถั่ว
ซื้อมาพริกมาตำแก้ว เฮ็ดดี
เอาอยู่เด้มื้อนี้เนาะ เป็นร้อนๆอยู่ เอาแต่เช้าหรือแม่นฝนสิเทลง ผักหนึ่งปลาพี่น้อง มีบักถั่ว บักถั่วผักตำนิลแล้วก็ผักปังนำผักปังไปเก็บมาเฮียนน่ะด่วนก็ผักตำนิลยายเก็บไว้นำเล็บมาแต่เฮียนน่ะด่วนนำอันนี้เป็นกะหล่ำ กะหล่ำแพงคักหัวละสามสิบบาทพุ่นพี่น้อง อีหยังมาแพงกะดอผัก หัวน้อยๆนึง หรือว่าตลาดมันขึ้นราคาหรือแม่นแม่ค้าเพิ่นขึ้นเองบุ
เดินออกไปก็
มากินข้าว ฮ้อนคัก บักถั่วหนึ่งหนึ่งเอามันจะไปเปื่อย อ่อนแขวทองสองเท่า อ่อนแค้วอ่อนแคล้ว เดี๋ยวจักหน่อยน้องบีถ่ายคลิปแล้วน้องบีจั่งสิกิน เพราะว่ากินกาแฟไปแก้วหนึ่ง เอาพ่อใหญ่บ่ได้ไปเมืองบั้งไฟบ่
บ่ไป
มันไกลเด้ เมืองแต่ตะไลเนาะ มันหมดแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่ฮู้รถกระบะ เขาเจ้าไปเออเออเออเหยียบหยังวะ ไปมื้อเช้านี่ กระบะหนึ่งรถผู้ใดบุ บ่คันคันดำๆเด้กระบะดำบ่แม่นรถทหารเด้ เพราะมันเป็นแคป เป็นรถแคป
รถบักนั่น
พวกพญาไนพวกหยังเขาเจ้าไปเต็มรถกระบะเลยบ้านเฮาพี่น้องน้องบีแห่งบ่ฮู้
ฮ้อน
เพิ่นเพิ่นไปทางอัน
ถ้าชอบไปจักรยานลงนะ
สวนกันทางบ้านไส้ขาว สวนอยู่โค้งบ้านไส้ขาวนี่ล่ะ
ถ้าชอบไปจักรยานลงนะ
ไผ
นั่นน่ะ
โอ้เพิ่นไปหน้าเพิ่นพี่มาเพิ่นคือขี่จักรยานลงหน้าสันพูน คนก็ตึงตั้งตึงตั้งออกทงออกท่าพี่น้อง
ไม่รู้
ไม่โลไปหยังพูน มันได้เห็นที่พ่อได้นี่ มันสิขามไปหาพ่ออยู่เฮียนนั่นหมองเฮ็ดงานเราได้นี่ มึงพูดพี่น้องเห็นบ่พูน เด็กน้อยเขาก็คาบมา มาซองมึงแล้วแนมเห็นกระแล่นไปทันตัวบัน จำได้คือหยังได้ผุนกำลังขามไปขามไป อันโพดพ่อ ไม่กินข้าวนำกันพี่น้อง กะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา มากินข้าวง่ายนำกันหนึ่งปลา หนึ่งปลาตำบักทั่วสมไข่ปลาพี่น้องปิ้งไก่น้อยเด็กน้อย ย่าเราจำบักทั่ว ไปก่อนพี่น้องกราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้และก็คลิปที่ผ่านมาเนาะ วันนี้ลำลาไปก่อนเนาะกราบสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ